คิเรเนะสปอยสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะสปอยอนิเมะเรื่อง การผจญภัยของเทมเมอร์มือใหม่กับสไลม์สุดด๋อย ก่อนจะรับชมคลิปนี้ กดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิเรเนะด้วยค่ะ ไปกันเลย ในวันนี้ไอวีได้ไล่จับหนูมาครบถึง 10 ตัวเลยนะ หนูป่าตัวเบ้อเริ่มน่าอร่อยจริงๆเลย เธอจับตัวของเจ้าหนูมาวางเอาไว้ ก่อนที่จะหยิบมีดขึ้นมา ขอโทษนะเจ้าหนูป่า ไอวี่กรีดเนื้อของหนูออกมา พร้อมกับเอาเนื้อห่อใบตองและมัดเอาไว้ เพื่อเป็นเสบียงอาหารในการใช้ชีวิตของเธอต่อไป รวมถึงเจ้าโซราด้วย คืนนี้ได้อิ่มท้องกันแล้วนะ ตอนนี้เป้าหมายของไอวี่ก็คือ ไปเมืองหลวงตามที่หมอพยากรณ์บอก ดังนั้นเธอเลยคิดว่าน่าจะไปที่เมืองโอโทนวานี่ก่อน จู่ๆลมก็พัดแรงขึ้นมา โซลากำลังจะกระเด็นออกไป แต่ดีที่ไอวี่คว้าไว้ทัน รอดตัวไปนะเจ้าโซราที่อ่อนแอ เธอไม่คิดจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นเลยเหรอ ในขณะที่ไอวี่กำลังยืนคุยกับน้องสลาม จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้ๆกับเธอ ไอวี่รีบให้เจ้าโซราเข้าไปในกระเป๋าก่อน จากนั้นเธอก็ออกตัววิ่งไปให้เร็วที่สุด แต่ยิ่งเธอวิ่งไปเท่าไร เสียงนั้นมันก็ยิ่งวิ่งตามเข้ามาใกล้เธอเรื่อยๆ ไอวี่ตัดสินใจปีนขึ้นต้นไม้ แล้วก็พบว่าสิ่งที่ตามเธอมาก็คือ ฝูงมดตัวใหญ่ยักษ์ที่มีลักษณะรูปร่างค่อนข้างน่ากลัว พอเจ้ามดพวกนั้นออกไปได้ไกลแล้ว ไอวี่ก็หยิบน้องสลามขึ้นมา และบอกกับน้องว่าในป่าน่ะ เราจะเจอพวกอสูรอีกเมื่อไรก็ไม่รู้ ต้องมีสมาธิกับการจับสังเกตสิ่งต่างๆด้วยนะ ไอวี่เห็นว่าโซราตัวใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย และดูเหมือนจะหนักขึ้นด้วย หรือว่าเธอจะคิดไปเองนะ อยู่ดีๆไอวี่ก็รู้สึกเจ็บที่ใบหน้าของเธอ ซึ่งมีบาดแผลจากรอยที่โดนกิ่งไม้เกี่ยวเอาไว้ เธอต้องรีบรักษามันก่อนจะอักเสบ ไม่รอช้า เธอหยิบ potion น้ำเงินในกระเป๋าออกมาทันที แล้วทา potion เพื่อรักษาบาดแผล ไอวี่ใช้ potion น้ำเงินจนหมดทุกขวด ตอนนี้ก็ไม่มี potion เหลือแล้ว เธอเลยตะโกนถามโซราว่า โซระเธอเห็น potion บ้างหรือเปล่า โซราก็เด้งดึงดึงดึงใส่ ไอวี่กับโซราเริ่มออกเดินทางกันต่อ เดินมาได้สักพักก็น่าจะเข้าใกล้หมู่บ้านแล้วล่ะ ไปตามถนนที่เธอมาน่าจะไปถึงได้ จู่ๆเธอก็เดินมาพบกับป้ายประกาศตามหาตัวเอง เฟมิเซียอายุ 8 ขวบ พบเห็นได้เงินรางวัล 500 ด้าน พอไอวี่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับโอ้โห ทำไมเราถึงมีค่าหัวเยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วมาติดป้ายประกาศตามหาแบบนี้ เธอรู้สึกไม่ชอบเลยแฮะทำเหมือนเธอเป็นคนร้ายไปได้ และที่สำคัญเธอก็ไม่ใช่เฟมิเซียแล้วด้วย เธอคือไอวี่ตั้งหาก ไม่รอช้าไอวี่ก็ฉีกป้ายออกทันที แต่ยังมีป้ายหลงเหลืออยู่บ้าง ป้ายแรกไปเท่าไหร่ ป้ายต่อไปนี่สิแกงกันชัดๆ เธอไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้ซะหน่อย นี่แน่นี่แน่ฉีกให้หมดเลย เดินมาเจอกับป้ายที่ 3 ก็ถึงกับว้าว อันนี้ก็ดูเหมือนอยู่นะ โซราได้ยินแบบนั้นถึงกับละลายจ่อยลงไปเลย ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะโซราหมายความว่ายังไง ในที่สุดไอวี่ก็ได้เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านแล้ว ดีจังเลยที่มาถึงก่อนจะมืด ภายในหมู่บ้านแห่งนี้เหล่าผู้คนต่างใช้ชีวิตด้วยเวทมนต์ มีเด็กสองคนกำลังวิ่งเล่นไล่จับด้วยกัน ซึ่งเด็กผู้ชายเป็นฝ่ายชนะ เด็กผู้หญิงก็เลยบอกไปว่า พี่น่ะขี้โกงก็พี่เร็วกว่านะ ห้ามวิ่งสิ ไอวี่เห็นว่าเด็กชายคนนั้นมี skill วิ่งเร็วอยู่ และเด็กผู้หญิงก็มี skill ค้นหาอยู่เหมือนกัน คุณพ่อก็ได้เดินเข้ามาห้ามว่าอย่าทะเลาะกัน ซึ่งคุณพ่อก็มี skill ข่มขวัญ เลยต้องหัดพูดอ่อนโยนกับลูกให้มากกว่านี้ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ไอวี่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ไอวี่เดินเข้ามาเรื่อยๆ ระหว่างทางเธอก็เจอเข้ากับร้านขนมปังและร้านขายเนื้อ เธอหยุดอยู่ที่หน้าร้านขายเนื้อสักพักก็นึกได้ว่าเนื้อหนูที่เธอกรีดมาน่าจะขายได้นี่นา เธอเลยแอบมาด้อมๆมองๆอยู่หน้าร้านขายเนื้อไปมา พอเธอกำลังจะเดินออกไป คุณลุงเจ้าของร้านก็ตะโกนขึ้นมาว่า นี่เจ้าหนูมีธุระอะไรเหรอ ไอวี่เลยตัดสินใจบอกไปว่า ผมมีของที่อยากจะขายครับ ลุงแกก็บอกว่างั้นเอามาให้ดูหน่อยสิ ไอวี่ยังไม่ทันหยิบขึ้นมาเลย ลุงแกก็เดาได้แล้ว เป็นเพราะว่าแกมี skill พิสูจน์กลิ่น2ดาวน่ะ แค่ดมกลิ่นก็รู้ทันที ไอวี่ยื่นเนื้อให้กับลุง ลุงแกก็ชื่นชมว่าเนื้อเนี่ยสดดีนะ แถมยังห่อได้เก่งอีกด้วย ว่าแต่มีกี่ห่อล่ะ ไอวี่หยิบห่อเนื้อทั้งหมดออกมาขายให้กับลุง ลุงเลยตั้งราคาไว้ว่าทั้งหมดนี้100 ด้านนะ ลุงยื่นเงินให้กับไอวี่แล้วบอกว่าถ้าจับได้อีกแล้วก็มาขายอีกนะ พอเสร็จธุระกับลุงเรียบร้อยแล้ว ไอวี่ก็เดินย้อนกลับมาที่ร้านขนมปัง พอเธอเห็นเจ้าของร้านเดินออกมา เธอก็รีบวิ่งเผ่นออกไปทันที แล้วก็วิ่งกลับมาด้อมๆมองๆอยู่หน้าร้านใหม่จนป้าเจ้าของร้านต้องเดินออกมาถามว่ามาทำอะไรที่นี่หรอ ไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยนะ มาจากที่ไหนเนี่ย ไอวี่ก็เลยบอกไปว่ามาจากหมู่บ้านข้างๆ คือว่าที่เธอมาที่ร้านขนมปัง เพราะว่าตอนนี้เธอมีอยู่100ด้าน พอจะซื้อได้เท่าไหร่บ้างล่ะคะ ป้าถึงกับอึ้งนี่เธอไม่เคยซื้อของบ้างเลยเหรอ ถ้ามี100ด้านก็ซื้อได้ทั้งตะกร้านั้นเลยนะ ไอวี่เลยเลือกขนมปังมา2ชิ้น ป้าก็บอกราคาไปว่า2ชิ้น20ด้านนะ ไอวี่ยื่นเงินให้แล้วบอกว่า 200,000 ด้านนะคะ ป้าเลยหลุดขำออกมาทันที เด็กคนนี้มันน่าสนใจจริงๆนะ จากนั้นป้าก็เดินเข้าไปหยิบขนมปังให้ พอได้ขนมปังมาแล้ว ไอวี่ก็ดูตื่นเต้นสุดๆ เธอเอาขนมปังมาอวดกับโซราด้วยนะ ฉีกแบ่งครึ่งกันแล้วทานพร้อมกันนะโซราไอวี่กัดเข้าไปคำแรกก็รู้สึกถึงความอร่อยได้เลย ครั้งสุดท้ายที่ได้กินขนมปังคือเมื่อไหร่กันนะ ไอวี่หันไปเห็นโซราแล้วบอกให้โซรากินด้วยกัน แต่โซรากินไม่ได้ น้องทำท่าละลายเป็นสลามดอยออกมา ซึ่งไอวี่ก็น่าจะเข้าใจว่าน้องกำลังจะบอกเธอว่า no no ไอวี่ก็เลยถามน้องว่าแล้วสลามเปราะบางอย่างเธอเนี่ยกินอะไรหรอ แต่น้องก็ไม่รู้อยู่ดี เวลาผ่านไปสักพักไอวี่ก็จับหนูป่ามาได้เยอะแยะเลย คราวนี้ก็จะได้เอาไปขาย แล้วก็จะได้มีเงินไปซื้อขนมปังอีก ไอวี่เดินมาเจอกับกองขยะชุดใหม่ เธอไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปค้นหาของดีๆตรงนั้นทันที เธอเจอเข้ากับ potion เยอะแยะมากมาย แต่ดูเสื่อมสภาพอยู่เหมือนกันนะจะเอามาใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย มีทั้ง potion แดง potion เขียว แล้วก็ potion น้ำเงิน ในขณะที่ไอวี่กำลังแยก potion ออกจากกัน เจ้าสลามก็กระโดดดึงดึงเข้ามาครอบคลุมขวด potion เอาไว้ ไอวี่เห็นถึงกับอึ้ง นี่โซระ เธอกำจัดขยะได้ด้วยเหรอ เจ้าสลามสามารถย่อยสลายวัตถุที่เป็นอนินทรีย์ได้ด้วย ต้องเป็น rare slime ระดับสูงเท่านั้นนี่นา ไอวี่ได้ลองหยิบของอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาให้เจ้าโซระลองทำแบบนั้นดูอีกรอบ แต่น้องก็ปฏิเสธไม่ยอมทำ ไอวี่ยื่นขวด potion สีแดงให้กับน้อง น้องก็ไม่ยอมทำอีก พอเธอยื่นขวด potion สีน้ำเงินให้ น้องเลยเด้งดึงดึงเข้ามา แล้วก็ย่อยสลายขวด potion หายไปกับตา จากนั้นน้องก็ไล่ย่อยขวด potion จนเกือบไม่มีเหลือให้กับไอวี่เลย ภาพตัดมาที่ร้านขายเนื้อ ไอวี่เอาเนื้อหนูป่ามาขายให้กับลุงอีกรอบ คราวนี้ได้เงินตั้ง 250 ด้านแน่ พอได้เงินมาก็มาซื้อขนมปังกินต่อ ครั้งนี้คุณป้าใจดี แถมขนมปังให้ด้วยนะ ขอบคุณนะคะ อาริกาโต ได้เวลาพักผ่อนของไอวี่แล้ว เธอเข้ามาอาบน้ำชำระร่างกายในคลอง จากนั้นก็ได้เวลากินอาหาร สิ่งที่เจ้าโซรากินได้ก็คือ potion ขวดสีน้ำเงิน ส่วนเธอก็กินขนมปังอย่างอร่อยอร่อย ได้กินขนมปังทุกวันแบบนี้มีความสุขจังเลยนะ ไอวี่เลยคิดว่าถ้าเราอยู่ที่นี่ต่อไปก็คงดีเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนในหมู่บ้านก็ใจดีมากด้วย ได้อยู่โดยที่ไม่ต้องกลัวคนแบบนี้ดีจังเลยแฮะ อยากอยู่ที่นี่ตลอดไปจังเลย ภาพตัดมาตอนที่ไอวี่กำลังเดินเข้ามาในหมู่บ้าน เธอพบเจอกับนักผจญภัยที่ออกตามล่าเธอเมื่อครั้งก่อน ชายหนุ่มเห็นไอวี่ก็ถามขึ้นมาทันทีเลยว่าพกกระเป๋ามาเยอะแยะแบบนั้นใส่อะไรเอาไว้น่ะ เอามาดูหน่อยสิ ไอวี่เห็นก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย เธอรีบวิ่งหนีออกไปจากพวกนั้นทันที ไอวี่วิ่งผ่านมาหน้าร้านขายเนื้อ ลุงแกก็ตะโกนถามว่าวันนี้มีเนื้อหนูป่ามาหรือเปล่า ไอวี่ก็ตอบไปว่าไม่มี ก่อนที่เธอจะหันไปเห็นป้ายประกาศตามหาเฟมิเซียติดอยู่หน้าร้าน ลุงแกก็พูดเอาไว้ว่า ถ้าเจอเนื้อหนูป่าเมื่อไรก็เอามาขายให้ด้วยนะ จะเพิ่มราคาให้ด้วย ไอวี่ไม่ได้พูดอะไรต่อ เธอวิ่งหนีออกไปด้วยความเร็วสุดขีด วิ่งมาที่ร้านขนมปังเจอกับป้า ป้าก็ทักทายว่าวันนี้ไม่เอาขนมปังหรอ อุตส่าห์ทำอันที่หนูชอบเอาไว้แท้ๆ หน้าร้านขนมปังก็ติดป้ายตามหาตัวเธออยู่เหมือนกัน พอป้าแกจะเอาขนมปังมาให้ฟรีเพื่อเป็นการตอบแทน ไอวี่ก็ไม่ยอมรับ แล้วรีบถอยออกไปทันที ไอวี่ขึ้นมานั่งร้องไห้อยู่บนต้นไม้ แล้วคิดว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ดีแท้ๆ ผู้คนที่นี่ก็ใจดีกับเธอมากๆ แต่เธอคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ มันจะมีที่ไหนที่เราสามารถอยู่ได้บ้างหรือเปล่านะ ไอวี่กอดโซระเอาไว้ และในค่ำคืนนั้นเธอก็รู้สึกเสียใจมากๆ เช้าวันต่อมาไอวี่ตัดสินใจเดินทางออกจากหมู่บ้านก่อน มีประกาศนั่นติดอยู่ไปทั่วเลย เธอคงอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก ไอวี่เดินเข้ามาในป่าแล้วเจอกับทางแยก เธอเลยดูแผนที่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงทางเดียวกันกับคนพวกนั้น จู่ๆโซราก็ส่ายหัวขึ้นมา เป็นอะไรเนี่ยเจ้าโซระสงสัยท่าทางน้องจะหิวมากๆ ทั้งไอวี่ทั้งโซระก็พากันท้องร้องจอกจอกดูงี้รับขนมปังมาจากป้าก็ดีแล้ว เดินทางออกมาโดยไม่มีแม้แต่น้ำดื่ม potion ก็ไม่ได้เก็บด้วย ขอโทษนะโซระไอวี่ถามโซระว่าอาหารของน้องมีแค่ potion น้ำเงินเท่านั้นหรอ โซระก็เด้งดึงดึงใช่ใช่ใช่เฮ้อและสลามนี่ปริศนาเยอะจริงๆเลยนะ เดินมาได้สักพักไอวี่ก็ได้ยินเสียงน้ำลอยมา เธอวิ่งมาเจอกับแม่น้ำและมีผลไม้อยู่บนต้นไม้ด้วยล่ะ อันนั้นอร่อยมากเลยนะ โซราจะลองกินดูไหม โซราก็พยายามบอกว่าไม่เอาไม่เอา no no ไอวี่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เธอกำลังจะเดินเข้าไปหยิบผลไม้ที่ต้นนั้น จู่ๆเธอก็พบศพของใครบางคนไหลออกมาจากต้นไม้กินคนต้นนี้ ไอวี่เห็นก็ตกใจ เธอรีบจับเจ้าโซราแล้ววิ่งหนีออกไปให้เร็วที่สุด จู่ๆไอวี่ก็มีอาการแปลกๆในขณะที่เธอวิ่งออกมา เธอนั่งลงไปที่พื้น พร้อมกับพบว่าแขนของตัวเองมีเลือดไหลออกมาเต็มไปหมด ไอวี่เสียเลือดมาก เธอต้องใช้ potion ในการรักษา แต่ลืมไปว่าไม่มี potion เหลืออยู่แล้ว ไอวี่ร่วงลงไปนอนที่พื้น แล้วเรียกหาโซล่าเบาๆ โซล่าพอน้องเห็นไอวี่กำลังตกอยู่ในอันตราย โซล่าจึงปรากฏสัญลักษณ์ Tamer ออกมา ก่อนที่น้องจะครอบคลุมบาดแผลของไอวี่เอาไว้ นาทีนั้นไอวี่กลับคิดว่าโซล่าคงเป็นสัตว์อสูรอีกตัวหนึ่งที่กินมนุษย์ได้เหมือนกันสินะ นี่นี่นี่ทุกคน ตอนนี้คิเรเนะมีช่องในบิลิบิลีแล้วนะ ฝากไปกดติดตามด้วยนะ คิเรเนะจะรวมตอนของแต่ละเรื่องเอาไว้ให้ มาเป็นแฟนคลับตัวน้อยของคิเรเนะกัน เย็บเย็บ